สูตรสแกนเทรดสั้น
เอาใจสาย day trade สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับพบกับผมนะครับเทรนเนอร์ต้นแล้วก็เทรนเนอร์อิ๋วนะครับวันนี้นะครับผมกับน้องอิ๋วนะครับก็จะมีสูตรสแกนพิเศษ
ค่ะพี่ต้น ค่ะ
นะครับมาเอาใจคนที่ชอบแบบเก็งกำไรไวๆ
ใช่ เทรดสั้นเนาะ
นะครับ อ่าเทรดสั้นนะครับก็มีนักลงทุนก็ request เข้ามานะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าอ่าเราเวลาซื้อหุ้นที่แบบจะวิ่งเนี่ยบางทีเราจะไม่ทันเขาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เห็นอีกทีก็คือราคามันวิ่งไปไกลแล้วอะค่ะ
อ่าวิ่งไปไกลแล้วคือตกรถว่าง่ายๆเพราะนั้นถ้าเราไม่อยากตกรถเราจะต้องเอาหุ้นที่ทรงแบบไหนเนี่ยมันพร้อมที่จะวิ่ง
ใช่ อืมค่ะ
ไปหาจุดพักรถก่อน
อืม
เพื่อที่จะไม่ตกรถ
ค่ะ
อ่าซึ่งเราไปดูกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะใช้ในส่วนของตัวตัวเส้นเอ่อ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า
อา มา confirm ใช่ไหมคะ
นะครับ มา confirm ก่อนนะครับ
ค่ะ
นะครับมา confirm ว่าอะไรครับ confirm ว่าหุ้นตัวนี้ที่เราเทรดหุ้นที่มันขึ้นได้ต้องขอเป็นขาขึ้น
ใช่ค่ะ
โดยจะใช้หุ้นที่ราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน
อา
อ่าซึ่งตรงนี้จะเป็นสูตรแรกที่เราจะเขียนเข้าไป
ค่ะ
นะครับและสูตรที่สองนะครับเนื่องจากว่าจุดพักรถมันจะต้องมีทรงกราฟ
อือฮึ
ที่เป็นการพักตัวพร้อมที่จะวิ่งขึ้นต่อเราจะใช้สูตรของ
อ๋อ
Inside Bar นะครับซึ่ง Inside Bar คืออะไรฮะ Inside Bar ผมวาดรูปง่ายๆก่อนนะครับ Inside Bar ก็คือลักษณะว่ามีแท่งใหญ่ๆคุมแบบนี้นะครับแล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเจอแบบมีแท่งเล็กๆอย่างนี้
อืม อ๋อ
อ่าเข้ามาอยู่ข้างในซึ่งราคา High Low ของตรงเนี้ยแท่งที่อยู่ตรงเนี้ยผมให้เป็นแท่งลูกแล้วกันตรงนี้เป็นแท่งแม่
ค่ะ
ลูกจะต้องไม่เกิน High ของแท่งแม่และก็ไม่ต่ำกว่า Low ของแท่งแม่
อ๋อ ก็คือจะอยู่แค่ในกรอบของตัวแท่งแม่เท่านั้นนะคะ
อ่า ถูกต้องนะครับแล้ววันต่อมาฮะถ้าราคามันปิดขึ้นมายืนได้อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อ
อา
ง่ายๆนะครับอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ฮะเราจะเห็นเลยว่าตัวราคาเนี่ยนะครับขึ้นมายืนเห็นไหมครับเหนือเส้นในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ได้
อันนี้ checklist ข้อแรกแล้วนะคะใช่ค่ะ
ข้อแรกนะครับแล้วอันที่สองก็คือเนี่ยมีแท่งคุณแม่เห็นไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยาวเลยอันนี้คือแม่นะฮะ
ค่ะ
แล้วมีลูกออกมานะครับแล้วอยู่ราคาปิดสูงกว่าได้นี่ตรงนี้เราจะเป็นจุด entry ก็คือจุดเข้า
อือฮึ อื้อฮือ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วราคาก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปเลย
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอลักษณะตรงนี้ที่เรียกว่า inside bar ตรงนี้นะครับถ้าอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยเราจะไม่เทรด
ไม่สนใจเลยแล้วกันค่ะ
ไม่สนใจนะครับเพราะนั้นเราต้องขอเส้นที่มันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เท่านั้นนะครับซึ่งหน้าที่ของเรานะครับก็ต้องไปหาว่าวันนี้มันมีหุ้นตัวไหนบ้างที่ทำทรงแบบนี้บ้าง
ใช่ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าจะหาทั้งทีเราก็ต้องใช้ฟีเจอร์สูตรสแกน
อ่า ครับ
DIY นั่นเองนะคะ
อ่าอันนี้ผมย่อกราฟมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ DIY ฮะเราไปที่ตรง Add Screen
ใช่ค่ะ แล้วก็หัวข้อสแกน แล้วก็เรียกขึ้นมาได้เลยเป็น DIY Conditional Search นะคะ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
กดมาปุ๊บนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงให้ดูกันเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คืออันแรกเลยเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเส้น อี เอ็ม เอ
อี เอ็ม เอ ใช่ค่ะ ก็คือสแกนหาหุ้นที่อยู่บนเทรนขาขึ้น ก็จะเป็น Technical Analysis ค่ะ แล้วก็จะเป็น เอ็ม เอ นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัว Price เอ็ม เอ Comparison นั่นเองค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยน simple
Simple อ่า เป็น Expo นะคะ แล้วก็เอ็ม
นะครับ
เอ ด้านซ้ายเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ
แบบนี้ฮะ ก็คือราคาปิดตอนนี้สูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับ อันนี้ผมพับเก็บไปก่อนนะครับเงื่อนไขที่สองจะเป็นในส่วนของ
อือฮึ
pattern analysis
อืม
นะครับ เราจะเรียกตรงคำว่านี่ฮะ basic candle
ค่ะ
นะครับ แล้วเราไปหานะครับ อันนี้ครับก่อนสุดท้าย
ลัง ค่ะ In
ที่เขียนว่า
Inside Day ค่ะ
อ่า กดเข้าไปเป็นรูปนี้
อืม ใช่
อ่า แล้วก็ก็คือหุ้นที่แบบอยู่ในเป็น inside bar แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
หรือนี้เราเรียกเป็น inside day ก็ความหมายเดียวกัน
อือฮึ
ก็กด add เป็นเงื่อนไขที่สอง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะใส่ในเรื่องของ volume นิดนึงเผื่อเป็นหุ้นที่แบบไม่มีสภาพคล่อง
อา ใช่ค่ะพี่ต้น
อ่า เราก็ไปใส่ในส่วนของตรง อ่า ตรงโค้ดก่อน
ค่ะ แล้วก็
เลือก
อ่า Volume slash Value นะคะ
ครับ แล้วก็เลือกนี้ฮะ
Average Trading Value ค่ะ
อ่าจะใส่สัก
อา
อ่า สิบล้านนะครับ ผมชอบสิบ
อือฮึ
ล้านขึ้นไป อันนี้ผมใส่เต็มแม็กเลย
ค่ะ
นะครับ เป็นเงื่อนไขที่สาม อ่า สามเงื่อนไขนี้นะครับ เป็นหุ้นมีสภาพคล่อง แล้วก็ทำทรงพร้อมที่จะเบรก
ใช่ค่ะ
อ่า คือเบรกขึ้นเราซื้อ ถ้าไม่เบรกก็ไม่ซื้อ
ก็คล้าย ๆ กับประมาณว่าเรารออยู่ที่ท่ารถเนาะ พร้อมที่จะขึ้นรถเลยนะคะ
อืม
รถมาจอดปุ๊บ
อ่า
เราก็คือขึ้นไปเลยนะคะเกาะรถเลยค่ะ
รู้ละนะ เออเหมือนเรานั่งรถคันนี้ไปที่นี่ ถ้าเราไม่รู้ว่าท่ารถอยู่ตรงไหน
ใช่
เราก็จะตกรถ
ใช่ค่ะ
นะครับ ว่าไปนั่นนะ โอเค
<chuckles>
นะครับ อ่ะ เราไป search ดูฮะ นะครับ อ่ะ ซึ่งก่อน search ผมฟิลเตอร์ที่หนึ่งนะครับ เราไม่เอาในส่วนของ warrant
ดี ดับเบิลยู Foreign ค่ะ
และ ไม่เอานะฮะ เอาออกไปก็ติ๊กเลย confirm กดปุ่ม
ค่ะ
search นะครับ
เสร็จ
นี่เจอทั้งหมด สิบสี่ ตัว
ค่ะ
สิบสี่ ตัวผมใส่เป็น real time search ออกมาก่อนนะครับ
อือฮึ
ย่อเป็นหน้าต่างเล็กๆตรงนี้ผมเก็บไปเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมมาดูเทียบกับกราฟที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ
ใช่
มาดูนิดนึงฮะ มาดูฮะ ผม total volume นะฮะ มาดูก่อนนะครับมี
อืม
Warrix นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ราคาขึ้นมายืนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยราคาทำในส่วนของ inside bar ชัดเจนนะครับนี่ตรงนี้อ่า
ใช่ค่ะ
นี่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าราคาเบรกขึ้นได้ อันนี้น่าสนใจนะครับ ดูต่อต่อมาฮะ ไอ วี แอล นี่ขึ้นมาฮะ ตอนนี้ก็
ก็
ทำการเป็นไงฮะน้องอิ๋ว
Inside Bar เหมือนกันค่ะพี่ต้น
อ่า inside bar เหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แท่งแม่ อันนี้แท่งปัจจุบันคุมอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่า ตัวอะไรฮะ ซีพี
ซีพีเอฟ
เอฟ อ่า นี่เห็นไหม
ค่ะ อืม
ขึ้นอยู่นะครับ อันนี้เราก็ให้ความสนใจนะครับ Smart เห็นไหมฮะขึ้นอยู่ให้ความสนใจนะครับ
โอ้ใช่ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้เป็นวิธีในการดูว่าถ้ามันไปจริงเนี่ย มันจะเป็นยังไง
อือฮึ
นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ บี ทีจี
Big
นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม ขวางอยู่นะครับ
ใช่
อ่า เราจะเห็นว่าบางตัวเนี่ย อย่างทีแคป
อุ๊ย
ตัวนี้ ทีแคป ครับ อันนี้เนี่ยลงมาที่บริเวณเส้น
ค่ะ
อี เอ็ม เอ พอดี
อืม
อี เอ็ม เอ นอกจากว่าราคาเป็นเลือกเทรนแล้วเนี่ย
ค่ะพี่ต้น
ยังบอกเป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านก็ได้
อ๋อ ก็ดูง่าย ๆ เลยนะคะ
อ่า ตรงนี้อาจจะรับพอดี เพราะฉะนั้นถ้ามันรับอยู่มันจะต้องเบรกขึ้น
อือฮึ
อ่า เราก็แค่รอก่อนครับว่ามันจะเบรกไหม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งบางทีถ้าเราไปเห็นทรงเนี่ย อ่า อย่างบางตัวเนี่ยนะครับขึ้นมาเห็นไหมฮะ
อืม
ทรงแบบนี้เลยฮะ อย่างโมชิ นี่ผมให้ดูแท่งนี้นะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ บริเวณตรงนี้เนี่ยเขาทำนี่ inside bar พอดี แล้วราคาดีขึ้นไปได้ก็ซื้อฮะราคาก็ขึ้นต่อเราก็ขาย
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งนักลงทุนอาจจะมีคำถามว่าเราจะขายตรงไหนนะครับเราก็แค่เอาบริเวณความสูงของแท่งคุณแม่เนี่ยนะครับ
อือฮึ อ๋อ
ก็เบรกขึ้นไปปุ๊บก็จะขายประมาณนี้ช่วงนี้นะครับ เราก็จะไปขายข้างบนแบบนี้อ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ปิดละนะครับ ซึ่งเราตอบไม่ได้นะครับ มันอาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์
หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้แค่สองสาม
อาจจะไม่ถึงก็ได้
วันก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้
ใช่
นะครับ มันก็จะเร็วนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือแม่เท่าไหร่ถ้าเบรกไปก็จะเป็นความสูงของคุณแม่นี่แหละ
อืม
นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราวางแผนอาจจะใช้ Auto Order
ค่ะ
อ่านั่งตั้ง Take Profit รอ
ใช่ค่ะ
นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นสูตรวันนี้ก็จะเจอที่แบบ Inside Bar ทั้งหมด
อือฮึ
นะครับ เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยหุ้นตัวไหนบ้างที่วันนี้เราควรที่จะต้องไปโฟกัสนะครับเนี่ยเพิ่งมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเราเห็นเลย สมมติผม อี พี จี ผมเห็นปุ๊บผมรอเลย
อือฮึ
ผมรอเลยอ่ะถ้ามันเบรกเจ็ดบาทห้าสิบเนี่ยผมจะให้ความสนใจละ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกนักลงทุนว่าที่ผมกับน้องอิ๋วเนี่ยอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันจันทร์ที่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ ๆ เห็นก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็
อ่าซึ่งไม่รู้แล้วเป็นยังไง
ใช่ ราคาอาจจะเบรกขึ้นไปแล้ว หรือว่าอาจจะตกลง
อืม
เงี้ยค่ะ อา
ครับผมนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปดูทำการบ้านดูเห็นไหมฮะนี่ฮะอันนี้เนี่ยก่อนที่มันเบรกขึ้นมามันเริ่มเลย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมพอเบรกปุ๊บเป็นไงฮะไปเลย
<chuckles>
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าเป้าของมันเนี่ยก็วัดความสูงของคุณแม่ให้ดูนะ
อืม
ให้ดูตัวอย่างนะฮะนี่ปุ๊บเรียบร้อย ปิดพอดีเป๊ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อย่างกับเตรียมกันมา <laughs> นะครับ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะทุกการลงทุนครับน้องอิ๋ว
มีความเสี่ยงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับผม
ทุกท่านนะคะก็ต้องควบคุมความเสี่ยงทุกครั้งนั่นเองนะคะ วางจุด Stop Loss ทุกครั้งนะคะ ในการเข้าออกนั่นเองค่ะ
ก็ ถ้าเบรกไปแล้วก็ไม่ควรกลับเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะตรงนี้ถ้าไม่เบรกก็ยังไม่ต้อง take action อะไร
ใช่ค่ะ
เพราะตรงนี้เหมือนเรากำลังเป็นสูตรสแกนที่เราจะเทรดเขาเรียกว่าเก็งกำไร
ใช่
นะครับ เก็งกำไรแล้วก็ต้องหาจุดเข้าให้ให้เจอ แล้วก็วันนี้มีหุ้นตัวไหนที่เข้าทรงที่มันพร้อมจะทำกำไรได้บ้าง
อืม
ก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้สแกนดูนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นวิธีนำสูตรสแกนเก็งกำไรตรงนี้เอาไปลองประยุกต์ดู
ใช่
นะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยยังไงนะครับ หรือว่ามีคำถามนะ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์ข้างล่าง
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด share นะคะ กด Subscribe ทุกๆช่องทางของทาง Finansia HERO ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้นนะคะ ก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ๆนักลงทุนรับชมกันต่อเนื่องค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ